เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจาะข้อสอบ เก้า วิชาสามัญชีววิทยา ของอาจารย์สมานแก้ววายุทธชุดที่ หก ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาต่อกันเลยกับข้อ สี่สิบเก้า นะคะ ข้อ สี่สิบเก้า ค่ะ โจทย์ถามว่า จากการนำน้ำที่มีพารามิเซียมที่เจริญในระยะ log phase ปริมาตร สอง มิลลิลิตร ใส่ในน้ำต้มฟาง เก้าสิบแปด มิลลิลิตร เมื่อสุ่มมานับที่เวลา สิบสอง และ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พบพารามิเซียม สามร้อย เซลล์ต่อมิลลิลิตร และ สองพันสี่ร้อย เซลล์ต่อมิลลิลิตรตามลำดับ ถ้าในน้ำต้มฟางมีอาหารสมบูรณ์ จงคำนวณหาช่วงเวลาการแบ่งเซลล์แต่ละรอบเท่ากับกี่ชั่วโมง และจำนวนพารามิเซียมที่เวลา สามสิบหก ชั่วโมงนะคะ เท่ากับกี่เซลล์ต่อมิลลิลิตร อ่ะ โดย choice แต่ละ choice นะคะ ก็บอกว่าช่วงเวลาการแบ่งเซลล์แต่ละรอบเนี่ย มีตั้งแต่ สอง สาม สี่ หก และ แปด ชั่วโมง ส่วนจำนวนพารามิเซียมที่เวลา สามสิบหก ชั่วโมงนะคะ ก็มีตั้งแต่ สี่พันแปดร้อย เก้าพันหกร้อย หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย สองหมื่น และ สี่หมื่น เซลล์ต่อมิลลิลิตร อ่ะ สำหรับโจทย์ข้อนี้นะคะ มันต้องคำนวณนิดนึงเนาะ คือเราจะเห็นว่าเขาสุ่มมานับเนี่ยที่เวลา สิบสอง และ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหม เป็นเวลาที่ห่างกัน สิบสอง ชั่วโมงใช่ไหมคะ อ่ะ ในเวลา สิบสอง ชั่วโมงเนี้ย พารามิเซียมเนี่ยเพิ่มจาก สามร้อย เป็น สองพันสี่ร้อย เซลล์ต่อมิลลิลิตร อ่ะ จาก สามร้อย นะคะ เพิ่มเป็นทวีคูณ เป็น หกร้อย เป็นอีกทวีคูณก็เป็น หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็ แล้วก็เป็น สองพันสี่ร้อย เซลล์ต่อมิลลิลิตร จะเห็นว่ามันมีการเพิ่มขึ้นทั้งหมด สาม ครั้งใช่ไหม แบ่ง แบ่งเซลล์เนี่ย สาม ครั้งภายใน สิบสอง ชั่วโมง แสดงว่าในรอบการแบ่งเซลล์หนึ่งครั้งนะคะ เทียบมาหยัดไตรยางศ์เนี่ยก็ได้เป็น หนึ่ง ครั้งก็คือ สิบสอง หาร สาม เนอะ จะได้เท่ากับ สี่ ชั่วโมงนั่นเอง สรุปนะคะ พารามิเซียมเนี่ยจะมีรอบการแบ่งเซลล์แต่ละรอบเนี่ยเท่ากับ สี่ ชั่วโมงนั่นเองค่ะ อ่ะ เราก็ได้คำตอบแรกแล้วนะว่าช่วงเวลาการแบ่งเซลล์แต่ละรอบเนี่ยเท่ากับ สี่ ชั่วโมงนะคะ ต่อมาคำถามที่สอง เขาถามว่าจำนวนพารามิเซียมที่เวลา สามสิบหก ชั่วโมง จะเท่ากับกี่เซลล์นะคะ ก็คือตอนนี้เขาบอกมาว่าที่เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย พบพารามีเซียม สองพันสี่ร้อย เซลล์ต่อมิลลิลิตร ถ้าที่เวลา สามสิบหก ชั่วโมงนะคะ ก็คือห่างห่างจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย ในอีก สิบสอง ชั่วโมงถัดไปเนี่ย จะพบพารามีเซียม กี่เซลล์ต่อมิลลิลิตรเนาะ ก็คือ สี่ ชั่วโมงเนี่ย พารามีเซียมมันจะ แบ่งเซลล์ทีหนึ่งอ่ะ เราก็นับไปเลย ก็คือเรามาเริ่มที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมคะ ใน สี่ ชั่วโมงถัดไปเนี่ย ก็บวกอีก สี่ ก็เป็น ยี่สิบแปด ชั่วโมง เมื่อครบเวลา ยี่สิบแปด ชั่วโมงเนี่ย พารามีเซียมมันจะแบ่งเซลล์รอบหนึ่ง จาก สองพันสี่ร้อย เนี่ย มันก็จะเพิ่มเป็นทวีคูณ ก็กลายเป็น สี่พันแปดร้อย เซลล์ต่อมิลลิลิตรนั่นเอง แล้วก็อีก สี่ ชั่วโมงถัดไปนะคะ เป็น สามสิบสอง ชั่วโมง เมื่อผ่านไป สามสิบสอง ชั่วโมง พารามีเซียมก็จะแบ่งเซลล์อีกรอบหนึ่ง มันก็จะเพิ่มเป็นทวีคูณนะคะ กลายเป็น เก้าพันหกร้อย เซลล์ต่อมิลลิลิตร และอีก สี่ ชั่วโมงถัดไปนะคะ ก็จะครบ สามสิบหก ชั่วโมงที่โจทย์ถาม พารามีเซียมก็จะแบ่งเซลล์อีกรอบหนึ่ง กลายเป็น ทวีคูณเพิ่มเป็นทวีคูณก็คือ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย เซลล์ต่อมิลลิลิตรนั่นเอง เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะ เป็นคำตอบที่สองเนอะที่เมื่อเวลาผ่านไป สามสิบหก ชั่วโมงนะคะจำนวนพารามีเซียมเนี่ยจะเท่ากับ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย เซลล์ต่อมิลลิลิตรนั่นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบของเรานะคะก็คือ สี่ ชั่วโมงและ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย เซลล์ต่อมิลลิลิตร ก็ตรงกับ choice ข้อ สาม นั่นเองค่ะ สำหรับข้อนี้นะคะก็จะออกมาเป็นแนวคำนวณเนอะแต่ว่าคำนวณเนี่ยก็ไม่ได้ยากมาก ก็เทียบประหยัดตรายางไปอย่างที่พี่แสดงให้ดูนะคะ แล้วก็ นำคำตอบแรกที่ได้เนี่ยมาคำนวณหาคำตอบในคำถามที่สองเนอะสำหรับการทำโจทย์ข้อ สี่สิบเก้า ก็มีแนวทางประมาณนี้ค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
จดบันทึกความรู้ไว้ ทบทวนง่าย สบายตอนสอบ อืม